ถ้าจะให้พูดถึงคอนเซปต์ของ Let's Fit Studio นะครับเรา ต้องการที่จะเป็นมากกว่าแค่สถานที่ออกกำลังกายนะครับเราอยากเป็นสถานที่สร้างแรงบันดาลใจ และก็สร้างไลฟ์สไตล์ที่เป็นไลฟ์สไตล์ของคนรักสุขภาพให้กับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีสุขภาพที่ดีและมีรูปร่างที่ดีอย่างยั่งยืนนะครับ นี่คือจุดที่เรามุ่งมั่นที่สุด แล้วก็เราก็เลยมีโค้ชที่มีคุณภาพที่จะคอยให้คำปรึกษาแนะนำไม่ใช่แค่เรื่องการออกกำลังกาย แต่รวมไปถึงเรื่องของการดำเนินชีวิตประจำวันยังไง ให้ มีไลฟ์สไตล์ยังไงที่จะมีรูปร่างที่ดีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน เริ่มจากผมเองเนี่ยเป็นเทรนเนอร์มาก่อนนะครับ แล้วก็มีความรักแล้วก็ชื่นชอบในการออกกำลังกาย ก็เลยคิดว่าอยากจะเปิดสถานที่ สักหนึ่งสถานที่ที่จะเป็นที่รวมคนรักการออกกำลังกายให้เป็นสังคมนะครับ เพื่อที่จะช่วยกันผลักดัน ช่วยกันเป็นการ motivation ร่วมกันนะครับ ให้เกิดการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และก็ให้มีสุขภาพที่ดี จุดขายหลักของเราเลยนะครับที่ทำให้เราแตกต่างจากที่อื่น ก็คือเราเชี่ยวชาญในการสร้างรูปร่างแบบผอมเพรียว ผอมบางนะครับถ้าสมมุติถ้าในผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างที่เอวเล็ก แขนขาเรียวเล็ก กล้ามเนื้อพอสวยไม่ใหญ่ไม่บึกอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมจะนิยามแล้วก็เรียกรูปร่างแบบนี้ว่าสายลีน และสิ่งที่ทำให้เราสามารถสร้างรูปร่างแบบนี้ ให้กับลูกค้าได้ก็คือโปรแกรมการออกกำลังกายของเราที่เราเชี่ยวชาญเนี่ยจะเป็นโปรแกรมการฝึกที่เรียกว่า functional training ซึ่ง functional training เนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่เน้นในการเคลื่อนไหวหลากหลายทิศทางในท่าเดียวกัน นะครับ เมื่อเราเคลื่อนไหวหลากหลายทิศทางเนี่ยเกิดเป็นการใช้กล้ามเนื้อหลายมัดพร้อม ๆ กัน ทำให้สามารถเผาผลาญไขมันได้มากกว่าการออกกำลังกายแบบปกติทั่วไป คนที่ออกกำลังกายแบบนี้เป็นประจำเนี่ยก็จะทำให้มีรูปร่างผอมเพรียวผอมบาง หรือเป็นสายลีนนะครับ และก็ยังไม่พอนอกจากการเคลื่อนไหวหลายทิศทางแล้วเนี่ย ในหนึ่งท่ายังมีแรงต้านเข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งแรงต้านจากภายในก็คือ body weight น้ำหนักของตัวเอง หรือแรงต้านจากอุปกรณ์ equipment ต่างๆ ที่เรามี ซึ่งมีค่อนข้างหลากหลายมากนะครับ ก็จะช่วย ในการเป็นแรงต้านให้กับร่างกายในขณะเคลื่อนที่ทำให้เราสามารถที่จะพัฒนากล้ามเนื้อ ไปพร้อมๆ กับการเผาผลาญไขมันได้นะครับ และก็ที่สำคัญมัน มีความหลากหลายทำให้มีความสนุกสนานในการออกกำลังกาย ก็เลยจะเป็นอะไรที่ช่วย motivation ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกค้าได้มาออกกำลังกายแบบอย่างสนุกและก็สม่ำเสมอ กลุ่มคนที่จะมาออกกำลังกายกับเราได้หลักๆเลยก็จะมีอยู่2กลุ่มด้วยกันคือกลุ่มของคนรักสุขภาพนะครับก็คือคนที่อยากมีสุขภาพดีนะครับอยากรักษาร่างกายเนี่ยให้มีสุขภาพดีไปยาวๆ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มหนึ่งแล้วก็อีกกลุ่มก็คือคนที่ อยากรูปร่างดีอยากลดน้ำหนัก อยากลดไขมัน สำหรับคนที่คิดจะออกกำลังกายแต่ยังไม่ได้เริ่มสักทีนะครับผมแนะนำว่าวันนี้ให้หยิบรองเท้าแล้วออกมาออกกำลังกายเลยนะครับมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่ถ้า อยากมีคนที่คอยแนะนำให้คำปรึกษาก็แนะนำมาที่ Let's Fit Studio นะครับเรามีโค้ชผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยให้คำปรึกษาและจะพาคุณไปถึงเป้าหมายอย่างแน่นอนครับ